เอาละครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปโปรยทานเนาะ อี พี สองแล้วกันนะครับ ก็ผมจะเอาตัวน้องเนาะ ตัวน้องมีของอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เอ่อ เนี่ยครับ ก็จะมีของหกเนาะ อะไรประมาณนี้นะ สร้อยเส้ยอะไรเงี้ยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมมาตัวน้องเลย เดี๋ยวผมถอดของก่อนคลิปนี้ก็ทำบุญทำทานนะครับ หลังจากที่หวดกันมานานเนาะ คู่รักเนี่ยมันสามารถโยนของให้กันได้นะครับ ของแดงขั้นห้าขั้นหกเนี่ยมันมีประโยชน์นะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ อันนี้มาจากคู่รักนะครับ ตัวน้อง คือผมไม่ได้เล่นไง ผมทำงานประจำเนาะ แล้วก็มีเวลามาเล่นก็มาลองให้ดูนะครับว่ามันเล่นกันยังไงเนาะ สามวันล้านหนึ่งเนี่ยมันทำยังไงกันเนาะ เล่นให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ก็เนี่ยฮะ น่าจะเห็นกันแล้วแหละว่าว่าผมผมทำยังไงนะครับ เนี่ยสร้อยเห็นปะคุณเห็นเห็นสร้อยหกนี่คุณดูสร้อยนี่ อันเนี้ยหายากมากนะ สำหรับเซิร์ฟเพิ่งเปิดเนี่ยสองดาวนี่หายากยากมากๆเลยเนาะน่าจะหมดแล้วล่ะ เอ่อตอนนี้ก็มาดูเนาะ ตัวรองผม ตัวรองน้อง ไปขั้นสี่หมดแล้วนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมีอะไรบ้างนะ ตึบ แน่นๆ อ่ะ ก่อนจากนะผมจะลองดูว่าผมจะซื้อ เอ่อ ผมมีเงินอยู่พันสี่นะ ผมจะซื้อให้หมดเลย ใช้ให้คุ้มนะ ร้อยหนึ่งได้ไหม เก้าเก้า สี่ร้อยได้เท่าไหร่ ยี่สิบได้ไหม สี่สิบอ่ะ สี่สิบห้า อีกสามลูกอ่ะ แล้วก็โบกมือลานะครับ ดูกันว่าจากสามดาว สองดวง ขั้นสามสองดวงนะ ร้อยสิบเจ็ดจะไปถึงขั้นอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ได้มาห้าดาวเนาะ ร้อยกว่า ร้อยกว่าอัน อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวขอฝาก เอ่อ อ่ะ ผมใส่ของก่อนเนาะ ถอดก่อน คือบางคนน่ะ เวลาย้ายเซิร์ฟอ่ะ <coughs> เขาก็จะไม่โปรยของกันหรอกครับ เพราะว่า อยากให้พวกคุณไปหากันเองเนาะ เขาไม่ เขาไม่ให้กันนะนะ ผมบอกงี้แล้วกันเนาะ ไม่มีใครเขาใจดีกับผมหรอกนะ คือตอนแรกอะผมหวดเขาไปยับเลย คนที่โดนผมหวดอะผมก็กราบขอเข้ามาเลยนะ คุณทากะเนี่ย ผมก็หวดกับเขาอยู่ วันแรกๆอะ ลุมมั่งอะไรมั่งอะ ก็หวดกันขี้แตกขี้แตนอะ เนาะ คนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้หวดนะ เพราะว่าอยู่สำนักเดียวกัน เนี่ย พวกเนี้ยผมหวดหมดแล้วเนี่ย มิกเมิกอะไรเนี่ย มิกเนี่ยผมขอแนะนำเขานะ ถ้าเขามีโอกาสได้เข้ามาดูวิดีโอนะครับ ผมเคยทำวิดีโอคลิปไว้ว่า ถ้าคุณจะเติม วี ไอ พี หนึ่งอ่ะ แล้วคุณจะเล่นยาวอ่ะ คุณอย่าเติม ทำไมผมถึงคิดว่าเขาเล่นยาว เพราะว่าเขาซื้อชุดนี้ด้วยเห็นปะ เนี่ย ซื้อชุดหาเนี่ย คือบางทีชุดมันไม่จำเป็นหรอก มันบวกพลังนิดเดียว แต่ว่าถ้าคุณจะเล่นยาวอ่ะ อย่างน้อยคุณต้อง วี สี่ อ่ะ เติม วี สี่ แล้วจบ ไม่ต้องเติมอีกเลย อย่างน้อยต้อง วี สี่ เนาะ สำหรับคนที่อยากจะเล่นยาวๆอะเนาะ ไม่มีสี่มัน มันเล่นไม่ได้อะ ดูเวลของร้อยห้าสิบสองใช่ปะ คน วี สี่ ร้อยหกสิบ เจ็ดแปดเวลอะ แล้วมันจะห่างกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกวัน ห่างขึ้นไปอีก ห่างขึ้นไปอีกเนาะ ไม่เหมาะเนาะ วี พี หนึ่ง เนาะ ผมแนะนำอย่างนี้เนาะ พลังก็ยังตามเลยเห็นปะ มีของชมแท้ๆ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ จุดเด่นจุดด้อยผมก็บอกไปแล้วนะครับ อ่ะ คือคนเขาจะเลิกเล่นอ่ะ เขาไม่ให้ของกันหรอก ผมบอกเลย เพราะว่าเขาก็เสียเวลาเล่นเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณได้ดีอะเนาะ แต่ผมเนี่ย อยากเห็นพวกคุณได้ดีไง อ่ะ ใช้แม่งให้หมดเลยอ่ะ คุณทรงคุณสองไอ้เนี่ย ใช้ไม่ได้ลูกยังไม่มี อันนี้ขายได้ตังค์ด้วยอ่ะ ขายไป อันนี้ทิ้งไป อันนี้ใช้ไป ได้สองร้อย ขายไป เอามาอีกอ่ะ มีใครออนบ้างวะ ส่วนใหญ่อะ คนที่ได้ของเยอะๆคือพวกเนี่ยพวก วี ไอ พี เนี่ยเพราะว่าเขาบริจาคเยอะนะไอ้พวกเนี้ย ที่ออนๆกันเนี่ยผมว่าไม่ได้หรอก เพราะว่าแต้มในการโยนของอาจจะน้อย อ่ะผมโปรยนะ ไปทีเดียวหมดเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เนาะเจ็ดสองดาวชายสองดาวหญิง เอ่อ เขาเรียกอะไรคาถาหกดาวสองดาว คาถาสองดาวหญิงธนูสองดาวเสื้อสองดาว เสื้อสองดาวสองตัวหมวกสองดาวกางเกงสองดาว รองเท้าสองดาวอันเนี้ย ขั้นหนึ่งก็มีประโยชน์เนาะสีแดงหกดาวเนี่ยเสื้อหกดาวขั้นหนึ่งหมวกดาวขั้นหนึ่งหมวกดาวหมวกดาวหญิง กางเกงหกดาวแดงหนึ่งดวงแดงหนึ่งดวงหนึ่งดวง รองเท้าแดงหนึ่งดวงหกสองดาวส้ม หกสองดาวหญิงหมวก กางเกงสองดาวชายไหล่สองดาวชายไหล่หนึ่งดาวอันนี้ไม่เอาแล้วกัน ห้าสามดาวหมัด สองดาวแดงธนูอันเนี้ย ใครเอาก็ได้เนาะอาชีพอะไรก็เอาได้หมดเนาะเพราะว่า มันเป็นสองดาวแดงนะครับ แล้วก็ เอ่อ เสื้อสองดาวหญิงรองเท้าสองดาวหญิง เนาะ เพื่อนโทรมานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หมวกหมวกหมวกเกงไหล่ สนับอันนี้ของ คาถาหญิงกางเกงเสื้อ เอ่อ สร้อยเนาะ ยันแดงสองดาวเนาะ สร้อยห้าสองดาวหายากมากๆนะห้าถ้าเป็นสร้อยสองดาวขั้นห้าขึ้นไปเนี่ยหายากมากๆเนาะไปหมดเลย ครับ ฝันดีครับ ให้ครับผมเลิกแล้ว ให้ครับ ไปโชคดี ขอให้ ร่ำ ให้รวยครับผม กับโปรยทาน อี พี สอง โปรยทาน อี พี สอง ครับผม ฝากติดตาม ช่อง จปน แปลว่าอะไร Channel ด้วยครับ บายครับผม บายครับบาย มีใครแลกไหมไม่รู้ นี่ครับ แน่นๆครับ ของแน่นๆ ใครออนก่อนอ่ะ ผมบอกเลย ใครออนก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่า รับไปครับ อืม หนูทำผิดไรกดไปสามเซตละ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เชื่อไหม แต้มเขาไม่พอแลกด้วย อืม ครับผม เจอกัน อี พี ถัดไปถ้ามีโอกาสครับผม ขอบคุณมากครับ เซิร์ฟนี้ เอ่อ เซิร์ฟ สองสามเจ็ด ครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะ ผมจะลงเซิร์ฟไหน วี พี สี่ มีหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน แต่ผมบอกเลยคนเล่นไม่เป็นเยอะมาก หกคน เจ็ดคน แปดคน วี พี สี่ ประมาณ แปด คน แต่ผมว่าน่าจะเลิกเล่นเกินครึ่งเนาะ น่าจะเหลือคนไม่กี่คนหรอกครับ ที่เล่นยาวๆ เพราะ วี พี สี่ คนนี้ สามแสนหก ไปต่อยากครับ หนวดดำคนนี้ สามแสนเก้า ไปต่อยากครับ วันที่สามแล้ว ถึงเล่นไปก็เป็นภาระครับ เนาะ คงช่วยอะไรเซิร์ฟมากไม่ได้ครับ เอ็กซ์ อโซ อะไรมันเนี่ย สี่แสนครับ สามวันแล้ว ห้าแสนเก้าพอดีขึ้นมาหน่อยเนาะ ใส่นกก็หกเจ็ดแสนนะครับ อืม มีหกแสนหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าคนเติมเล่นไม่เป็น คนเล่นเป็นไม่มีตังเติมครับ ฝากไว้คิดแค่นี้แหละครับ ทีนี้ว้าวุ่นเลยฮะ เจอปืนครับผม